โอ้โหตัวท่านผู้ชมเอาเลยกวบเอาเลยกวบ กรวบ กวบสิโอ้โหเดี๋ยวดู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 หัวดุนโอ้โหดมไม่ต้องดมกวบทันทีกวบนั่นแหละมั่นใจแล้วกวบ กวบโอ้ยกวบ มาแล้วท่านผู้ชมเรามาตามเขาตัวนี้กันต่อท่านผู้ชมเนี่ยหลังจากมันหายหน้าหายตาไปเลยท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเจอกันไหมนะผมวันนี้ผมก็เลยเตรียม เบ็ดครับผมเบ็ด3เหยื่อเลยนะครับผมวันนี้นะฮะดีเลยดีเลยดีเลยจะมีเหยื่อเขียด2หลังนะฮะแล้วก็จะมีเหยื่อไส้เดือน1หลังท่านผู้ชมเราจะมาดูกันว่าคืนเนี่ยมันจะมากันไหมท่านผู้ชมมันจะมีตัวอะไรมากินบ้างสำหรับ3เหยื่อนี้นะฮะอ้าว อย่างแรกเลยผมบอกเลยว่า <laughs> ไส้เดือนไม่น่าเหลือแน่นอนท่านผู้ชมโอ้โห <laughs> เกลี้ยงก่อน <laughs> เกลี้ยงตับเลยครับผมเนี่ยปลาเล็กสวยก่อนเลยเอาดูตัวต่อไปมันจะมีอะไรมาอีกท่านผู้ชมเนี่ยเหลือเขียด2หลังท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วมาแล้วปลาตัวนี้มันคือปลาฉลาด <laughs> หรือปลาตองนั่นดูมันปลาตองแล้วปลาตองแล้วกินโดนไหมโดนไหมโดนเอามันเอาไปกินเฉยท่านผู้ชมหูยอะไรวะเนี่ยโอ้มันฉลาดสมชื่อจริงๆเลยโอ้โห เอาเหลือตัวสุดท้ายท่านผู้ชมเนี่ยตัวนี้มาแล้วตัวนี้น่าจะเป็นปลาเนื้ออ่อนนะหนวดเฟิร์มตัวเล็กหางยาวแล้วผมเอาเป็นไงกินโดนไหมโดนไหมท่านผู้ชมเฮ้แล้วเหมือนจะโดนโดนหรือไม่โดนโดนหรือไม่ปล่อยหรือมันไม่ปล่อยอีกอะเฮ้ยยังไงท่านผู้ชม ไม่อยู่ไม่โดนหรือมันกินยังไงท่านผู้ชมโอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรท่านผู้ชมดูตัวอื่นนะหรือ อ้าวนี่ไงท่านผู้ชมไอตัวที่ตามหาอุ้ย อุ้ยหัวแหลมท่านผู้ชมเอาโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยเฮ้ยตัวเดิมไหมโอ้ยใช่เลยท่านผู้ชมสัตว์กรวบเข้าไปกรวบเลยไม่ต้องดมไม่ต้องดมกวบนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหท่านผู้ชมสุดยอดมันมาแล้วมันมาจริงๆเอาอุ้ยงับมันงับเฉียวๆโอ้โหปลาใหญ่ท่านผู้ชมเอาแสดงว่าถ้าเรามันวนเนี่ยมันเอาแน่ท่านผู้ชม เอาละเอาละเอาละมันไปทางไหนไปทางไหนเฮ้ย ทางไหนทางไหนทางไหนไหนวนอยู่ไหนวนอยู่ไหนท่านผู้ชมเฮ้ย อยู่ไหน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 โผล่มานั่นไงนั่นไงท่านผู้ชมมันวนแบบนี้มันเอาแน่ท่านผู้ชมนี่ฮะเอาดูมาดูมันโอ้ยมันเลอะเลยนะตัวหลักโลนั่นเลยท่านผู้ชมเฮ้ยดูมันวนเอาวนอีกวนอีกมันอยู่ลึกๆหน่อยนะฮะเอาละเอาละเอาละ เสร็จแน่ท่านผู้ชมงานเนี้ยผมบอกเลยมันกรวบแน่ท่านผู้ชมเอาเตรียมตัวรอดูเลยท่านผู้ชมมันจะเสร็จไหมท่านผู้ชมมันไปทางไหนทางไหน ทางไหนแล้วมาแล้วท่านผู้ชมลอยเหนือน้ำแล้วเอาละลอยขึ้นผิวน้ำผมบอกเลยมันมาแน่บอก <laughs> เขียดนิ่งเหรอนิ่งเหรอเอาแล้วท่านผู้ชมวัดใจกันเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยรอบนี้มันจะเสร็จไหมเอาหูยตัวท่านผู้ชมเอาเลยกวบเอาเลย กวบ กรวบ กวบสี่โอ้โหเดี๋ยวดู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 หัวดุนโอ้โหดม ไม่ต้องดม กวบทันทีกวบนั่นแหละ มั่นใจแล้ว กวบ กวบโอ้ยกวบ อุ้ยกวบเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมโอ้โห มันกัด โอ้โหมันกัดเอาตัวหัวไม่กัดเบ็ดท่านผู้ชมโอ้โหพลาด เอาอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวเราต้องมาตามกันต่ออีกแล้วผมเนี่ยโอ้โหสำหรับเจ้าตัวนี้ครับผม สวัสดีครับ